ผมกำลังจองห้องพักที่ไม่มีอยู่บนโลกครับ ฟังดูเหมือนเพ้อเจ้อใช่ไหม แต่ตอนนี้โรงแรมอวกาศเปิดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วคนก็จ่ายเงินจองไปแล้วด้วย อย่างกับนิยายไซไฟ แต่ปัจจุบันทำได้จริง ๆ แล้วทุกคน เปิดประสบการณ์นอกโลกสุดๆ ซึ่งบริษัท Orbital Assembly เนี่ยเขากำลังสร้างโรงแรมในอวกาศแห่งแรกของโลก ที่ชื่อว่า Pioneer Station ซึ่งจะเปิดให้บริการในปีนี้ปี 2025 นี้ รองรับผู้เข้าพักได้ถึง 28 คน และยังมีอีกชื่อว่า Voyager Station ที่ใหญ่กว่า และจะตามมาในปี 2027 รองรับได้ถึง 400 คน โอ้โห นี่เหมือนหนังในเรื่อง Voyager เลยนะ ทุกคนเคยดูไหมเรื่องนี้คือผมมาเคยคิดนะ ว่ามันจะมา แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ไง เฮ้ย เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันล้ำมากขนาดนี้แล้วเหรอ ซึ่งภายในโรงแรมเนี่ยเขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้องพักที่หรูหรา ร้านอาหาร และพื้นที่สำหรับกิจกรรมต่างๆ พร้อมเทคโนโลยีแรงโน้มถ่วงเทียม ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอยู่บนโลก ที่สำคัญและที่เจ๋งมันคือไอ้ตรงนี้แหละครับทุกคน คือเราจะไปเดินบนอวกาศได้เนี่ยมันยากมากนะ คือมันต้องมีแรงโน้มถ่วงเราถึงจะเดินได้แบบปกติอะไม่งั้นเราก็จะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหมือนนักบินอวกาศ แต่ปัจจุบันเขามีเทคโนโลยีนี้ไงทำให้เราไปใช้ชีวิตนอกโลกได้ ซึ่งแต่ก่อนเราก็จะเห็นแค่บนเรือไททานิกเหมือนในหนังอะที่มันจะมีพื้นที่เต้นรำมีห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ใหญ่มากๆแล้วเนาะ อันนั้นก็ล้ำมากแล้วนะ แต่ปัจจุบันบนโลกมันไม่พอแล้วไง นู่นต้องไปนอกโลกเลย แล้วทุกคนดูภาพสิครับ มันน่าตื่นตามากขนาดไหนคนถึงแห่จองกันเยอะขนาดนี้เนาะ ซึ่งทุกคนจำได้ไหมว่าในหนังนั้นอ่ะ มันจะมีไอ้หุ่นตัวหนึ่งที่คอยเป็นพนักงานต้อนรับคอยคุยกับพระเอกนางเอก คอยเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟอะไรนั่นน่ะ ตอนนี้ก็มีแล้ว และมีอันที่ล้ำยิ่งกว่านั้นอีก แบบตามผนังผนึงอะไรเงี้ยก็เป็น AI คอยแบบ detect จับตัวเราตลอดเวลาที่อยู่บนยาน AI อ่ะมันจะกลายเป็น conscious อัจฉริยะ ที่สามารถวิเคราะห์อารมณ์ตัวเราจากการขยับตัว เขาก็จะยิ่งตอบสนองสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดต่อเรามาให้ เสิร์ฟชีเสิร์ฟ แล้วไอ้เทคโนโลยี AR เนี่ยก็จะทำให้ผนังโรงแรม แสดงสินค้าหรือคอนเทนต์ของแบรนด์แบบ Interactive คือแต่ก่อนเราก็จะเห็นป้ายไวนิลป้ายบิลบอร์ด พวกป้ายตามทางเดิน BTS อะไรเงี้ย แต่ต่อไปมันจะล้ำกว่านั้น มันจะแสดงตามอารมณ์ของเรา มันจะรู้ว่าเราคิดอะไรชอบอะไรประมาณไหน แล้วก็แสดงวิดีโอแสดงคอนเทนต์ทำให้เราเนี่ยอยากซื้อหรืออยากใช้ตัวผลิตภัณฑ์นั้นมากขึ้น มีโอกาสซื้อมากขึ้น คือมันก็เป็นประโยชน์ทั้งตัวลูกค้าเอง ก็ยังเป็นประโยชน์ต่อ marketer เป็นประโยชน์ต่อฝ่าย marketing เป็นประโยชน์ต่อแบรนด์อีกนะ ผมว่าการตลาดต่อไปนี่มันคงจะล้ำแบบเวอร์มากๆแน่ๆเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้อีก แล้วใครจะไปรู้ครับว่าวันหนึ่งอะ ad โฆษณาของแบรนด์คุณเนี่ยอาจจะไปลอยอยู่ข้างดวงจันทร์ก็ได้ ซึ่งถ้าคนที่ต้องการลูกค้ากลุ่มใหม่หรือเจาะตลาดกลุ่มใหม่ มันเหมาะกับนักธุรกิจที่มองเห็นช่องทางอะไรใหม่ ๆ ที่ดีมากๆด้วย คือเรื่องนี้มันทำให้เห็นว่าต่อไปอ่ะแบรนด์ของเรามันอาจจะไม่ได้มีแค่ ad บนมือถือนะทุกคน เพราะขนาดแค่ตอนนี้ก็ไปถึงนอกโลกแล้วอะและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพาธุรกิจไปไกลกว่าขอบโลกนะ นี่แหละครับ ถึงเวลาของคุณแล้ว และเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ย ผมจะเอาเรื่องเจ๋งๆ เทคโนโลยีล้ำๆ Marketing AI ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนแบบนี้มาเล่ามาแชร์กับทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ